สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพรทิวาบัววาดนะคะ เป็นหัวหน้ากลุ่ม ผลิตธูปจากเครื่องจักรนะคะ ได้รับเงินสนับสนุนจากกองทุนบทบาทสตรีมาจำนวนเงิน 50,000 บาทนะคะ แล้วก็พี่ก็มาจัดซื้ออุปกรณ์เป็นไม้
ค่ะ
เครื่องอันนี้มาจากประเทศเวียดนามนำเข้ามานะคะ แล้วส่วนด้านหลังที่เขาเรียกว่า ขี้เลื่อยยางพาราออกมาจากโรงงานเฟอร์นิเจอร์ อันนี้มีในประเทศไทยนะคะ แล้วก็มี ก้อผงเขาเรียกอีกอย่างนึงว่าผงเหนียว แล้วก็มีขี้เลื่อยแดงที่มาจากไม้สัก แล้วก็น้ำแค่นั้นนะคะ ในส่วนผสมในการทำธูป ส่วนใหญ่ในกลุ่มเราเนี่ยจะ น้องๆที่อยู่ในกลุ่มเดียวกับเราเนี่ยจะทำแค่ธูปเปลือยมาส่ง
ค่ะ
ส่วนพี่เองเนี่ยจะเป็นคนที่มาทำเป็นแพ็กเกจแล้วก็ส่งตลาดเองนะ อันนี้ก็จะเป็นธูปหอมไซส์เล็ก ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่ มีกระบอก มีธูปเทียนชุดนะคะ แล้วก็มีธูปสั้น แล้วก็ อันนี้จะเป็นธูปหอมราคาถูกนะคะ
ค่ะ
อันนี้จะส่งแค่ 3.50 บาท มันจะเป็น ธูปหอมราคาประหยัด ก็ขั้นตอนแรกเลยเนาะ พี่ซื้อไม้มาพี่ก็ต้อง ทำขาให้มันเป็นสีแดงก่อนนะคะ
ค่ะ
ขั้นตอนแรกเลยแล้ว ก็มีการส่วนผสมของ ขี้เลื่อยสีขาว แล้วก็มีก้อมี ขี้เลื่อยแดง แล้วก็น้ำคลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จปุ๊บแล้วก็เอามาใส่เครื่องยิงได้เลย ก็เงินที่ได้มา 50,000 บาท พี่ก็เป็นคนที่จัดสรรอุปกรณ์ให้กับลูกทีมทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นไม้ เป็นก้อ เป็นจันขาว เป็นอุปกรณ์ทุกอย่าง ก็ถ้าเขาทำธูปเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมาส่ง แล้วก็พี่เนี่ยเป็นคนกระจายสินค้าเอง ไปให้พ่อค้าคนกลาง มีขายออนไลน์ด้วย มีการส่งตามร้านทั่วไปด้วยค่ะ ฝากธูปหอมพรทิวาด้วยนะคะ